ค่ะข้อข้อนี้นะคะที่เราจะคุยกันอันนี้ละเรามาคุยกันเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะคะหรือว่าเราเรียกภาษาอังกฤษว่า exchange rate นะคะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะในข้อสอบที่เราถามวันนี้เขาบอกว่าณวันที่ณณณเดือนธันวาปีสองห้าหกหนึ่งใช่ไหมคะอัตราแลกเปลี่ยน ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเทียบกับไทยนะคะอยู่ที่สามสิบสี่บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะคะอย่างไรก็ดีเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะมกราปีหกสอง อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเปลี่ยนแล้วนะคะจากหนึ่งบาทเป็นต่อสามสิบเอ่อจากหนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบสี่บาทเป็นหนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบห้าบาทนะคะถ้ากำหนดให้ราคาสินค้าและไทยของและราคาสินค้าของสหรัฐยังคงเดิมนะคะข้อใดไม่ถูกต้อง อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอันนี้ง่ายมากเลยดูตรงไปตรงมาเลยค่ะแปลว่าอะไรคะเมื่อก่อนเราอยากซื้อเงินหนึ่งดอลลาร์อยากแลกเงินหนึ่งดอลลาร์เราใช้เงินแค่สามสิบสี่บาทเมื่อตอนเดือนธันวา มกราขึ้นมาปุ๊บต้องใช้เงินเพิ่มอีกหนึ่งบาทอะต้องใช้เงินสามสิบห้าบาทแน่นะคะถึงจะแลกหนึ่งดอลลาร์ได้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าค่าเงินบาทเราอะต่ำลงสามสิบสี่บาทเนี่ยมันไม่พอที่จะแลกหนึ่งดอลลาร์แล้วมันต้องเป็นสามสิบห้าแล้วถูกไหมคะค่าเงินบาทอ่อนลงถ้าค่าเงินบาทอ่อนลงแปลว่าอะไรคะดอลลาร์มันแข็งขึ้นหนึ่งดอลลาร์เมื่อก่อนแลกได้สามสิบสี่บาทผ่านมามกราคมแลกได้เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบห้าบาทเห็นไหมคะถ้าดอลลาร์มันเพิ่มขึ้นดอลลาร์มันแข็งขึ้นบาทก็จะอ่อนลงในกรณีนี้นะคะก็จะเห็นได้เลยว่าอันนี้ก็ก็ชัดเจนมากเลยนะคะข้อแรกบอกว่าเงินดอลลาร์อเมริกามีค่าลดลงเมื่อเทียบกับเงินบาทผิดชัดเจนเลยเพราะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะคะว่าดอลลาร์มีค่าสูงขึ้นเนื่องจากเมื่อก่อนดอลลาร์แลกได้แค่สามสิบสี่บาทอะนะคะตอนนี้ดอลลาร์แลกได้ตั้งสามสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงไปตรงมาเลยค่ะว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นข้อที่ผิดเพราะงั้นก็เราก็ต้องเลือกข้อหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวจะไปคร่าวๆนะคะว่าข้ออื่นมันถูกหรือเปล่านะใช่ไหมคะ ข้อที่สองเงินบาทมีค่าลดลง เอ่อเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์อันนี้ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าเงินบาทมันอ่อนลงจากเมื่อก่อนใช้สามสิบสี่เดี๋ยวนี้ต้องใช้สามสิบห้าเนี่ยกว่าจะซื้อได้หนึ่งดอลลาร์เพราะฉะนั้นเงินบาทอ่อนลงเพราะงั้นข้อนี้ก็เป็นข้อที่มันถูกอยู่แล้วนะคะก็ก็ไม่ใช่ ข้อต่อมาบอกว่าจ่ายเงินดอลลาร์อเมริกาลดลงเพื่อซื้อจำนวนสินค้าไทยเท่าเดิมอ่ะถูกต้องสิคะเมื่อก่อนถ้าเกิดของไทยราคาสามสิบสี่บาทใช่ไหมคะเราจะต้องใช้เงินหนึ่งดอลลาร์ถูกไหมคะเมื่อผ่านมาวันที่ เอ่อเมื่อผ่านมาเดือนเดือนมกราเราไม่ต้องใช้ถึงหนึ่งดอลลาร์แล้วเราก็ซื้อของสามสิบสี่บาทได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อสามก็เป็นข้อที่ถูกเหมือนกันนะคะ เอ่อพอมาข้อที่สี่เนี่ยจ่ายเงินบาทเพิ่มขึ้นเพื่อซื้อสินค้าจำนวนเท่าเดิม ก็ต้องถูกสิคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสมมุติราคาสินค้าอเมริกาเนาะเราซื้อของไปซื้อเว็บไซต์เนาะเขาบอกว่าเนี่ยราคามันหนึ่งดอลเมื่อก่อนเราใช้เงินแค่ สามสิบสี่ บาทนะต่อมาเราต้องเพิ่มเป็น สามสิบห้า บาทถึงจะได้ของชิ้นนั้น เพราะฉะนั้นข้อข้อสี่ก็เป็นก็เป็นข้อที่ถูกนะคะ ห้านะคะสินค้าจากอเมริกามีราคาแพงขึ้นในสายตาคนไทยที่ถือเงินบาทก็เหมือนเดิมค่ะถูกอยู่แหละเมื่อก่อนหนึ่งดอลลาร์ของราคาหนึ่งดอลลาร์เมื่อก่อนเราโอ้สามสิบสี่บาท พอผ่านมาหนึ่งเดือนต้องใช้ต้องสามสิบห้าบาทแน่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็มีราคาที่แพงขึ้นนะมันข้อเดียวที่ผิดชัดเจนเลยนะคะคือข้อหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ข้อหนึ่งเป็นข้อที่ต้องตอบค่ะ